กราบสวัสดีวัยรุ่นนักปรุงยาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ ก็อยู่กับผมกดซับทีวีนะ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้หรือว่ายังไม่ได้กด Subscribe นะ ก็วันนี้นะผมก็จะมาสอนหาอุปกรณ์นะ นี่เลยผมจะมาสอนหาหมวกนะ แล้วก็ ทุกอย่างนะที่มัน ที่มันนั้นจะต้องให้คุณนั้นหาเองนะ ยกเว้นอันนี้นะ เพราะผมนั้นได้ทำคลิปแยกไปแล้ว ถามว่าทำไมผมถึงไม่ทำในคลิปนี้นะ เพราะว่า มันใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะในการหาไอ้นี้นะ ก็ผมเลยทำคลิปแยกเอาไว้สำหรับใครที่มาเพื่ออยากจะดูไอ้วิธีการหานี้ผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ก็ไปดูได้เลยนะ ขั้นตอนแรก เอ้ยไม่ใช่ขั้นตอนแรก วิธีแรกนะ เอ้ยเป็นอะไรพูดผิดอีกแล้ว ก็อันแรกนะครับนะ ก็นี่นะผมจะมาสอนวิธีการหา นี่กระป๋องถั่วนะ เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะ แต่ก็ไม่นานมากนะ ขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมนั้นปรุงยาไดนาไมต์นะ ใส่เข้าไปเลยแล้วก็กดสปาวนะ นี่นะผมนั้นอยู่ใกล้พอดีนะ ก็คือนี่ตรงนี้นะ มันจะเป็นเหมือนถ้ำนะที่มีหิน มันหินมันถล่มทับมาอยู่นะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายให้เรานั้นระเบิดวื่มนั่นเองนะเนี่ย ถ้ายังไม่ระเบิดมันเข้าไปไม่ได้นะ คุณผู้ชมได้จำเป็นที่จะต้องพีชีพนั่นเองนะ แล้วพอระเบิดเสร็จปุ๊บกำแพงถ้ำก็จะเปิดนะ
โอเค
แล้วพอมันเปิดปุ๊บคุณผู้ชมจำเป็นที่จะต้องใช้ นี่เลย ไม่กดเดนก่อนสิ นี่แล้วก็ใส่หูยักษ์เข้าไป แล้วกด spawn potion ได้เลยนะ แล้วก็เดินเข้าไปในถ้ำเลยนะ นี่เลยนะ พอเข้ามาในถ้ำก็จะมี ให้เรานั้นใส่ยา ตกใจหมด ให้เรานั้นใส่ยาหูยักษ์เข้า What? What the fuck? ไม่ได้ให้กิน ให้วางตรงนี้ โอ้ จบแล้ว จบแล้ว ต้องไปเอาใหม่ โอ้ อย่างชอบเลย จะกดกินทำไม นี่นะ แล้วก็มาวางใส่เข้าไปในช้อนนะ อย่ากดกินนะ
โอเค
นี่ แล้วช้อนก็จะขยายใหญ่ยิ่งขึ้นนะ แล้วคุณผู้ชมนั้นจะเป็นที่จะต้องไปปรุงยาอีกสูตรนึงนะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ พอถ้าถ้าสมมุติคุณคุณผู้ชมยังไม่ปรุงยาสูตรนั้นนะ มันจะตกไปแล้วก็ นี่นะ แล้วก็จะตายนะ เพราะว่าหนักเกินไปนะ คุณผู้ชมจำเป็นที่จะต้องใช้ยาสูตรนี้ นั่นก็คือแฟรี่นั่นเองนะ เพื่อทำให้ตัวนั้นเล็กลง นี่ มันจะเป็นน้ำยาสีชมพู นี่นะ แล้วพอมาถึงตรงนี้ก็ให้กดดื่มไปได้เลยนะ เพราะว่าแล้วคุณตัวตัวคุณก็จะเบายิ่งขึ้นนะ เพราะว่าตัวเล็กลงนะ แล้วก็โดดไปได้เลย นี่มันจะยกได้
Okay.
แล้วก็ต้องปากวนต้องใช้เทคนิคฝีมือที่คุณผู้ชมนั้นได้ฝึกฝนมากับการปากัวนะ โอ้หัวจะติดไหมเนี่ย ในการปากัวในด่านนี้นะ อุ้ยเฮ้ยเกือบตก เรียกได้ว่า เฮ้ย กระโดดได้ถึงหน่อย นี่กระโดดไม่ถึง ระวังกันด้วยนะ ถ้าสมมติคุณผู้ชมพลาดที่ต้องมาเล่นใหม่นะ
โอเค
หมายถึงต้องเดินมาปากัวใหม่นะ เรียกได้ว่าเสียเวลานะ นี่ก็จะได้กระป๋องถั่วนั่นเองนะ แล้วก็กด teleport กลับได้เลยนะ โอเค เรามาต่อกันที่อุปกรณ์ต่อไปดีกว่านะ นั่นคือไดนาไมต์นะ ไดนาไมต์มันจะอยู่ใกล้ๆเลยนะ โอ้โห ทำไมผมอยู่ใกล้อย่างเนี้ย ไดนาไมต์มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะ มันจะอยู่ใต้สะพานนั่นเองนะคุณผู้ชม นี่ มันจะอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห มันติดตรงใต้สะพาน ก่อการร้ายไปเนี่ย นี่ถล่ม ถล่มรางแถวทางรถไฟ นี่นะ แล้วก็เรามาต่อกันที่อุปกรณ์ต่อไปเลยดีกว่านะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานั่นเอง เออ นี่เลยนะ ผมจะมาสอนหา นก หานกนะ นี่ไอตัวนี้นะ ก็ไอตัวนี้คุณผู้ชมจำเป็นที่ต้องใช้เทคนิคในการปากัวนิดนึงนะ
Okay.
ก็ผมขอแนะนำให้คุณผู้ชมกินอันนี้ไปก่อนนะ แป๊บนึงนะ นี่ เพราะว่ายาสูตรนี้ทำไมเหรอ มันจะทำให้คุณนั้นวิ่งเร็วยิ่งขึ้น นี่นะ ก็จะวิ่งเร็วยิ่งขึ้น หรือ เออ ใช่ไหม วิ่งเร็วยิ่งขึ้นใช่ไหม น่าจะเร็วขึ้นแหละ แล้วคุณผู้ชมก็ต้องมาที่ต้นไม้ต้นใหญ่ตรงนี้นะ เรียกว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากๆนะ ก็จะมีนกนะ ไอ้นกตัวนั้นน่ะ อยู่นะ ก็ต้องใช้เทคนิคการปากัวอีกแล้วนะ เฮ้ย ยากจัง เฮ้ย ไม่ยากสิ ไม่ยาก โอ้โห ไม่ยากจริงด้วย เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเล่นปากัวผ่านแล้วกัน คุณผู้ชมผมเล่นไม่ผ่านว่ะ มัน อ่า เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะ สำหรับใครที่มีฝีมือในการปากัวนะ แล้วเล่นผ่านนะ มันก็จะมีนกนะ มันจะมีนกเกิดอยู่ตรงนี้ อะ ทำไมไม่มีนก แย่ละ คือผม ผมว่าเซิร์ฟนี้น่า น่าจะมีคนหยิบนกไปแล้วเอาไปทิ้งนะ หรือว่าไม่ มันน่าจะบั๊กนะ เพราะว่านกปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ตรงที่ผมเอาเมาส์ชี้ไปเลยนะ มันจะมืดๆหน่อยนะ ก็ปากัวขึ้นไปเอาได้เลยนะ แต่ว่า เออ ผมนั้นฝีมือไม่ถึงนั่นเอง เรามาต่อกันที่อุปกรณ์ต่อไปเลยแล้วกันนะ ก็อุปกรณ์ต่อไปนั่นก็คือ กิ้งก่าหลากสีนั่นเอง กิ้งก่าหลากสี ก็ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมถือให้ดูนี่ ตัวนี้เลย หน้าตาก็จะทุเรศหน่อยนะ เหมือนกับหน้าผม ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันจะอยู่ตรง เออ นี่เลยนะ มันจะมีความประกายวิบวับนะ ตัวมันจะวิบวับนิดนึงนะ นี่นะ ตัวมันจะเรืองแสงนะ นี่มันอยู่ตรงนี้เลย แล้วคุณผู้ชมก็ไปวางได้เลยนะ อุปกรณ์ต่อไปที่ผมจะหานะ นั่นก็คือแมงมุม แมงมุมคุณผู้ชมที่จะเป็นจำเป็นที่จะต้องใช้ยา fairy fairy ผมแนะนำให้ใส่ไปสัก สามตัวนะ แล้วก็ใส่กีบม้าไปด้วย สาม อันนะ ถาม ถามว่าทำไมต้องใส่กีบม้านะ กีบม้ามันจะทำให้คุณวิ่งเร็วนะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับไอแมงมุมหรอก แต่ว่ามันจะได้ไปถึงได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเอง
โอเค
แต่ว่า fairy ต้องใส่สามอันนะ เพราะว่าถ้าใส่อันเดียวมันจะไม่พอนะ มันจะตัวเล็กไม่พอ นี่นะ เฮ้ย <laughs> ทำไมเหลือแค่ขา มันเหลือแค่ขา เออ แต่น่าจะตัวเล็กเข้าไปได้ น่าจะ ผมว่าผมน่าจะเข้าไปได้แหละ เพราะว่า <laughs> ขามันเล็กมากนะ นี่เลยนะ คุณผู้ชมก็ต้องมาที่ถ้ำแมงมุมนะ ถ้ำแมงมุมถ้ำนี้เลยนะ นี่นะ พอมาถึงปุ๊บ คุณผู้ชมก็จะเจอใครก็ไม่รู้ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> เข้าไม่ได้ละสิ นี่นะ พอตัวเล็กก็จะเข้าไปได้นั่นเองนะ นี่มุดเข้าไป เออ ติดเหรอ เอาไม่ติดนี่ ก็จะเจอแมงมุมนะ สไปเดอร์ตัวนี้เลย แล้วเราก็ได้มาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็กด drop เอ้ย ไม่ใช่ เอาไปวางได้เลยนะ ส่วนอุปกรณ์ต่อไปที่ผมจะมาหาให้ มาสอนหานะ นั่นก็คือ อันนี้เอาไปแล้ว โอเค สอนหาปลาแล้วกันนะ ฟิชปลานีโม่ ปลานีโง่ เอ้ย ปลานีโม่ ไม่ใช่ปลานีโง่นะ ลิ้นช่วงนี้พันบ่อยเหลือเกินนะ มันจะอยู่ตรงน้ำ ก็ผมแนะนำให้ใช้อันนี้เหมือนเดิมนะ นี่เลย มันจะเป็น เหมือนเป็นเท้ายีราฟนะ กีบเท้าของยีราฟนะ
โอเค
ให้ใส่เข้าไปสักสี่อันนะ มันจะได้วิ่งเร็วๆ ห้าอันเลย ผมใส่ไปห้าอัน คุณผู้ชมก็ดื่มมันได้เลยนะ นี่ความเร็ว The Flash เอ้ย ไม่ใช่ดิ นักวิ่งทีมชาติ เรียกว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากเป็นนักวิ่งทีมชาติก็อย่าลืมมาปรุงยาสูตรนี้กันด้วยนะ
ปัง
แล้วคุณผู้ชมก็ต้องใช้เทคนิคการดำน้ำขั้นสุดยอด โห ว่ายน้ำก็ว่ายไว ว่ายน้ำไวขึ้นเยอะ เข้าไปในรูเลยนะ แล้วก็ไปเอาปลานีโม่สองคู่รักมา หยิบมาแค่ตัวเดียวพอนะ
Okay.
แล้วก็ teleport กลับ ใช่แล้วคุณผู้ชมก็จะได้มาแล้วนั่นเอง อุปกรณ์ต่อไปนั่นคือพริก พริกมันจะ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันจะอยู่ตรงทะเลทรายนะคุณผู้ชม แล้วก็มันจะเป็นบล็อกล่องหนนะ เรียกได้ว่า <laughs> โคตรเนียนนะเนี่ย เข้าไปในรูนะ ใครที่ดูไม่ทันเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ผมเผลอตกหลุมมานะ หลุมเนี่ยแหละ ใครที่ดูไม่ทันนะ เฮ้ยไม่ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูให้ก็ได้ มันมีทางขึ้นอยู่ นี่นะ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะ คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมลงไปเลยนะ แล้วก็จะมีการปากัวให้คุณผู้ชมเล่นนั่นเอง แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เล่นนะ มันมันจะตายอย่างนี้นั่นเอง ก็ผมนั้นมีสูตรยาสูตรหนึ่งนะ เฮ้ย อย่าคว่ำสิ ลุกขึ้นมา ให้คุณผู้ชมนั้นใช้นกแล้วก็ปลาผสมกันนะ กดเดนยาเก่าทิ้งก่อน เมื่อผสมกันปุ๊บมันจะได้เป็นยาสวิมนะ ซึ่งไม่ใช่ว่ายน้ำนะ มันเป็นการว่ายอากาศนั่นเองนะ แต่อย่าเพิ่งกินนะ ให้คุณผู้ชมเดินเข้ามาในรูก่อน พอมาถึงนะ คุณผู้ชมก็ให้กดกินไปได้เลยนะ แล้วเขาเรียกว่าเป็นการโกงเกมนั่นเองนะ <laughs> นี่นะว่ายว่ายอากาศนะ เป็นการแบบว่าไม่ไม่อยากพากัวนั่นเองนะ ไม่ใช่ฝีมือ แล้วก็ไปเอาพริกได้เลยนะ แล้วนี่ได้แล้ว ทำไมมันอันใหญ่จังเนี่ย กินทีน่าจะแบบน่าจะตายนะ โอเคครับคุณผู้ชม ก็เหลืออีกสองอย่างนะที่ผมจะสอนหานั่นคือ Robux นะ เป็นอุปกรณ์ Robux นะ แล้วก็เป็นหมวกนะ หมวกเติมนะ แต่ว่ามันสามารถหาฟรีได้นะ แต่ว่าการที่คุณผู้ชมจะเอาสองอย่างนั้นได้ คุณผู้ชมจำเป็นที่จะต้องรอให้บอสไซคอปเกิดก่อนนะ ซึ่งมันกำลังจะเกิดอีกสองนาทีแล้วนะ ก็เดี๋ยวถ้ามันเกิดนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะ โอเคแล้วพอบอสไซคอปเกิดนะครับนะ ก็คุณผู้ชมก็จะอ่าใช้ไดนาไมต์นะ แล้วก็ไปปรุงเป็นยานะ เพื่อที่จะเอามายิงใส่บอสไซคอปนั่นเองนะ เพื่อเป็นการเรียกได้ว่าลุมประชาทัณฑ์และลุมกระทืบมันนะ
Why you bully me?
นี่นะแล้วกดยิงไปเลยนะ นี่นะบอสไซคอปมันก็จะเออมันก็จะตัวติดไฟนั่นเอง เรียกได้ว่าร่างกายมันร้อนรนนะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นฆ่าบอสไซคอปนะ แล้วพอบอสไซคอปตายก็ มันก็จะ drop ลูกตานะ เป็นลูกตา ลูกตานี่นะ ให้ผู้ชมหยิบมาเลยนะ
โอเค
ก็คือขั้นตอนนี้นะ มันจะมันจะได้ทั้งสองอย่างนะ นั่นก็คือ Robux และหมวกนะ หมวกเติมนะ แต่ก็หาฟรีได้นั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดนั่นเองนะ ให้คุณผู้ชมเอาเข้ามาในนี้นะ พุ่มไม้แล้วก็ให้พ่อมดนะ ก็คือสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้อุปกรณ์ที่เป็น Robux นะ เพิ่งมาทำครั้งแรกนะ มันจะได้เป็น Robux แต่ถ้าสมมติคุณผู้ชมทำ quest Robux ไปแล้ว ได้เอาลูกตาเนี่ยมาให้มันอีกรอบหนึ่งอะ คุณผู้ชมจะได้เป็นหมวกนะ หมวกนั่นเองนะ แต่ว่าผมให้ไม่ได้นะ ผมให้ไปทั้งสองอย่างแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาปรุงยาให้ดูดีกว่า ใช้หมวกนะว่าหมวก หมวกมันจะเป็นอะไรนะ เฮนอะไรเนี่ย Hat of อะไรไม่รู้สักอย่างนึงนะ เรามาลองกิน เออ
What? What the fuck?
ตัวคุณผู้ชมจะกลายเป็น จะกลายเป็นคนหมุนได้นะ เรียกได้ว่าเอวคุณนั้นจะแบบโคตร epic นะ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะ โอ้โหโว้ไม่ใช่ละ นี่นะก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ บ๊ายบาย